มาที่อาเท่ค่ะ อาเท่เชิญค่ะ อาเท่กี่โมงคะที่โน่นตอนนี้กี่ทุ่มคะ อาเท่ไปดูเวลาเลย
ตีหนึ่งตีหนึ่งสิบห้านาที
ตีหนึ่งนะคะตีหนึ่งค่ะ อาเท่ต้องเสียสละมากเลยมาอยู่ฟังเพื่อนดึกๆเลยนะคะ
ก็
เชิญค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจน เจริญธรรมสำนึกดีครูและครูทุกๆท่านตลอดจน ผู้เล่ากับอารมณ์และจิตอาสาทุกๆท่านนะครับ ผมชื่อประพันธ์โพธิ์คำ ชื่อเล่นว่าเท่ชื่อทางธรรมว่าใจถึงศีลกล้าจน พำนักอยู่ที่ เมืองดัลลัส มลรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นจิตอาสา สังกัดสวนป่านาบุญหก อยู่ที่เมืองดัลลัส ปัจจุบันนี้อายุ เจ็ดสิบสาม ปี ครับ ก็ พลาด จาก เมื่อการส่งการบ้านครั้งที่แล้วจนวันสุดท้ายก็ รอรอจนรอไม่ไหว วันนี้ก็เลยตั้งศีลว่ายังไงต้องต้องรอจนให้ได้ แต่ก็พอดูคิวแล้วอุ้มก็ยาวยาวไม่ยาวก็ยาวก็ต้องรอ เพราะว่าไม่อยากจะพลาดอีกเหมือนครั้งที่แล้ว ก็เลย ก็เลยตั้งตั้งใจไว้ว่ายังไงก็ต้องส่งการบ้านให้ได้ ก็ขณะนี้เป็นเวลาประมาณตีหนึ่งสิบห้านาที ของเมืองดัลลัสเท็กซัสก็ประมาณบ่ายโมงสิบห้านาทีของเมืองไทย เป็นเรื่องของการที่เราได้ตั้งศีลไว้ แต่ที่ก่อนจะตั้งศีลไว้เนี่ยก็ขอจะเกริ่นเป็นอาบทก่อนว่าเรื่องราวมันเป็นมาอย่างไง ทุกครั้งเนี่ยหรือไม่ก็ประมาณสักอาทิตย์ละครั้งที่ร้านอาหารที่เราทำอยู่เนี่ยเขาจะ ใช้เปลือกเกี๊ยวแต่มันจะนิดเป็นชนิดหนาหน่อยแล้วก็มาหั่นแบ่งเป็นหั่นแบ่งเป็นชิ้นๆ คล้ายๆกับหมี่กรอบแต่มันจะเส้นใหญ่กว่าก็พูดง่ายๆก็คือกรอบกรอบ ที่เข้ามาทำกรอบเค็มนะฮะ แล้วทีนี้พอทอดใหม่ๆเนี่ยโอ๊ยกลิ่นมันหอมกลุ่นยั่วยวนใจมาก ก็ทุกครั้งอ่ะที่มีการทอดปั๊บเราก็เป็นคนที่จะต้องเอามาใส่ถุงเพื่อที่จะ แถมไปกับพวกซุปต่างๆนานาให้กับลูกค้า ก็ ก่อนนี้ ก็จะใส่ถุงไปด้วยกินไปด้วยใส่ถุงไปด้วยกินไปด้วยบางทีบางครั้งก็ขอขึ้นรถไปด้วยติดรถไปกินไปเรื่อย อ่าแต่นี่มันก็เป็นหลังจากที่ เราเลิกเราเลิกไอ้ของกรุบกรอบอย่างอื่นแล้วนะก็มาติดไอ้กรุบกรอบอีกอย่างก็มีที่มีที่เฮ้ยก็คิดว่าไม่ไม่เป็นไรนะ เราไม่เป็นไร ตอนนี้ก็อยากจะวัด วัดประสิทธิภาพประสิทธิผลตัวเองตัวว่าตัวเองเนี่ยมีศีล ที่จะบกพร่องหรือไม่ ก็เลยตั้งศีลว่าอ้าวต่อไปเนี่ย จะ เลิกลดละเลิก ไอ้บีกรอบบีกรอบที่เขาทอดไอ้เนี่ย ได้เรื่องเลยครับ ครั้งแรก ครั้งแรกตั้งเนี่ย ครั้งแรกหลังจากที่ตั้งแล้วเนี่ย เอาละต่อไปนี้เราจะไม่กินไอ้บีกรอบหรือกรอบไอ้บีกรอบที่ร้านเขาทอดแล้วนะ มันเหมือนกับเข้ามาลองใจเลยพอตั้งศีลอันนี้ตั้งมาลองใจเลยว่าพอตอนเช้าๆเราเข้าไปในร้านปั๊บเนี่ยเราจะเห็นกล่องเลยกล่องที่เขาทอด เขาทอดหมี่เนี่ย ทอดเปลือกเกี๊ยวเนี่ยเปลือกเกี๊ยวกรอบเนี่ยเอาไว้ให้เราให้ให้เราสำหรับใส่ถุงเล็กๆเนี่ย พอเปิดประตูปั๊บมากลิ่นก็โชยมาพอกลิ่นก็โชยมาเสร็จปั๊บเราก็เอาละ เราก็ พยายาม พยายามที่จะ กดระงับอารมณ์ตัวเองแต่ก็เรารู้เลยว่า มันเป็นการกดข่มที่เราจะไม่กินมัน ก็รอดไปหนึ่งมื้อ รอดไปหนึ่งมื้อหนึ่งมื้อเมื่อประมาณสักสามอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เจออีก แล้วทอดใหม่ๆเช้าๆเลยนะแต่คราวนี้เนี่ย ไอ้ลักษณะของการกดข่มเนี่ยมันก็จะน้อยลงแต่ก็จะมีความฝืนๆว่ายังไงต้องเอาชนะมันให้ได้ ชนะมันให้ได้ที่ไม่กิน เราก็เราพอตั้งอะไรพอเราตั้งตั้งใจว่าเราไม่กินปั๊บอ่ะมันก็ สงบไป แล้วเราก็ไม่ไม่ได้กินอีกเลย มาครั้งที่สามเมื่อเมื่อประมาณสองสามวันนี้เอง ทอดมาอีกอันนี้อันนี้อันนี้โชยมาแน่ๆใหม่ๆเลย แล้วก็เราเราเราก็เดินเข้าไปเสร็จ เพื่อที่จะเอากระบะนี้มา แต่ครั้งนี้แหละเรารู้เลยว่าไอ้สิ่งที่เราตั้งเนี่ย มันเป็นผลขึ้นมาก็คือว่าเราไม่มีเราไม่มีอาการ กดข่มหรือไม่มีอาการที่จะอยากไม่มีอาการเห็นแล้วเฉยๆไม่มีความรู้สึกว่าอยากกินอะไรทั้งสิ้น มันก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าการตั้งศีลของเราเนี่ยเออได้ผล ที่เราจะไม่กินกับมันแล้วตั้งแต่นั้นมาเราก็ไม่ได้กินมันอีกเลย เนี่ยมันก็ทำให้เราแสดงว่า ใหม่ๆเนี่ยใหม่ๆถ้าเราตั้งศีลอะไรที่จะลดละเลิกอะไรแล้วเนี่ยมันจะเข้ามาเหมือนกับท่านอาจารย์บอกมันจะมีสิ่งนั้นสิ่งนั้นเนี่ยที่เราตั้งศีลเลิกเข้ามายั่วยวนเราเข้ามายวนใจเราเข้ามาจูงใจแล้วให้เร็วเห็นรูปเห็นธรรมเห็นเนี่ย เห็นกลิ่นทั้งกลิ่นทั้งรสมันจะโชยนึกขึ้นมาเลย แต่พอครั้งหลังสุดเมื่อสัก เมื่อเมื่อเมื่อครั้งหลังสุดเนี่ยที่ทำให้เราไม่มีความรู้สึกไม่มีน้ำลายสอออกมาไม่มีอาการที่เราอยากกิน แพ็กจนเสร็จแล้วก็เสร็จไปแล้วก็เฉย เนี่ยมันก็ทำให้เราให้เรา ให้เราให้เราเกิด ความ ความปรารถนาดีกับตนเองว่าเราเนี่ยเลิกเลิกได้จริงๆมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถเลิกได้อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ท่านอาจารย์เมตตาได้ให้ ข้อแนะนำมาแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าพุทธชนะทุกข์จริงๆนะมันเป็นยังไงที่เราทำให้เราจะละกิเลสครั้งนี้ได้ อันนี้เรื่องแรกก็ผ่านไป เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของการที่ ชอบก็ได้ชังก็ได้ก็คือว่า ชอบ ชอบที่จะไม่ได้ดั่งใจ ชังที่จะได้ดั่งใจ ก็คือ เรื่องของการที่ รถเราประสบอุบัติเหตุ แล้วเราก็ติดต่อกับบริษัทประกันเพื่อให้เขารับผิดชอบ แต่ปรากฏว่าจนแล้วจนรอดติดต่อไปก็ไม่ได้รับคำตอบอะไรทั้งสิ้น จนครั้งหลังสุดเมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วติดต่อไปก็ปรากฏว่า เขาก็ติดต่อเขาก็รับโทรศัพท์พอรับโทรศัพท์แล้วก็บอกว่าเออจะมาดูมาดูมันจะมาดูรถให้เราแล้วก็จะตีราคาว่าตีราคา เราก็รอไปเขาบอกว่าเราก็ถามเขาว่า ประมาณเท่าไหร่หรือเวลาเท่าไหร่หรือวันไหนเนี่ยจะมาดูรถเราเพื่อจะตีราคาจะสอบไอ้ซ่อมรถเรา เขาก็บอกว่าประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจากที่โทรศัพท์ไปแล้วเอาเราก็รอไปยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่เราก็ทำใจแล้วแหละว่า ครั้งนี้ ถ้าเขาไม่ติดต่อมาแล้วก็ทำใจว่าว่า เออ เขาไม่ชอบ เขาเขาไม่เขาไม่เขาไม่ชอบที่จะรับผิดชอบในการที่จะมาซ่อมรถเราก็ไม่เป็นไรเราก็วางซะ มันก็คงจะเป็นวิบากร้ายของเราที่เราเคยทำมากับคนอื่น ที่ทำให้รถเขาเสียหายแล้วเราไม่รับผิดชอบมาก็ได้ มันก็อาจจะเป็นเรื่องของเรื่องในระหว่างที่เราเป็นทนายความที่เราจะเอาชนะค้าคานเรื่องนี้ก็ได้เราก็วางใจไปวางใจเสร็จเราก็เราก็เราก็ตั้งปณิธานเลยว่า ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถ้ามันจะได้ก็มันก็ไม่เป็นไรอีกเหมือนกัน ยังไงก็ได้ เขาไม่ซ่อมเราก็ซ่อมของเราเองจัดการซ่อมตามที่ว่าเราพอที่ใช้รถใช้แล้วตอนนั้นเองเราก็วาง เราวางเราเราก็วางไปจนกระทั่งปัจจุบันนี้เราก็ไม่ติดต่อเขาเลยเขาจะติดต่อมาหรือไม่ติดต่อมาก็เรื่อง เรามันก็ทำให้เราสามารถที่วางเฉยได้โดยที่ไม่ดิ้นรนกระวนกระวายหรือ อ่า ที่ไปต่อล้อต่อเถียงหรือว่าจะต้องไปติดต่อให้เข้ามาซ่อมรถให้เราไม่ได้อันนี้คือคือเรื่องที่สอง เรื่องที่สามก็คือเรื่อง เรื่องของการที่ ไม่ได้ดั่งใจ แล้วก็จะต้องทำให้ได้ดั่งใจ แต่เมื่อก่อนนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ได้ดั่งใจหรือเราทำของหายหรือเราลืมของเอาไว้ที่ไหนเนี่ยเราก็ต้องหามันจนเจอ แล้วยังไงมันก็มีอารมณ์กุดจิตกุดจิต งุ่นง่านตลอดเวลาที่จะต้องยังไงต้องทำหาให้ได้ยังไงต้องหาให้ได้ แต่ปรากฏว่าเมื่อเช้าเนี่ย ถ้าทำการ set up คอมพิวเตอร์ใหม่เพื่อที่จะย้ายบ้านก็ปรากฏว่าถ้าหาฮาร์ดไดรฟ์ตัวหนึ่งที่มันมีโปรแกรมแล้วมันจะมีฮาร์ดไอ เขาเรียกว่า password ของโปรแกรมแต่ละตัวมันก็อยู่ในฮาร์ดไดรฟ์นั้นได้ แล้วมันก็ไม่สามารถจะทำให้ running โปรแกรมอะไรไปได้เราก็บอกเออ เราก็ หาไม่เจอพอหาไม่เจอเสร็จแล้วเราก็ ถ้าเรามัวแต่ไปหาเนี่ยงานอย่างอื่นเราก็ไม่ได้ทำเราก็เราก็คิดได้ว่าเออ ถ้าเราเสียอารมณ์แล้วเราอารมณ์เราเสียแล้วเราไม่มีสติเราไม่มีปัญญาเนี่ยมันก็ทำให้เรายิ่งหาของนั้นไม่เจอ แล้วมันก็ไม่เจอจนกระทั่งพอมา พอมาสายๆหน่อยเราก็ทำใจ หาเจอก็เจอหาไม่เจอก็ช่างมัน แล้วเราก็วางเฉยแล้วเราก็ทำงานไปจนจนกระทั่งมาจนกระทั่ง มาตกตอนบ่ายแล้วก็คิดอีกเอ๊ะมันจะอยู่ตรงไหนเราเรื่อยๆ พอเราลึกไปเสร็จปั๊บยังไงไงก็ไม่เจอเราก็ไม่เจอพอตกเย็นมาเอาจะคิดอีกอีกเปลาะหนึ่งแล้วว่าเอ๊ะเราจะไปหาที่ไหนเราจะค้นหาที่ไหน พอเราเข้าบ้านเราก็บอกว่า อย่าไปหามันเลยเสียเวลาเปล่ามาเปิด คอมพิวเตอร์มาเปิดเปิดห้องซูมดูดีกว่าเพื่อที่จะ ได้เข้ามาในนี้ได้ก็ แต่ต้องตอนตอนเย็นแล้วที่มีความตั้งใจที่จะเข้าไปห้อง อปาหิยธรรมของภาคใต้ เข้าไปจนจนฟังเสร็จปั๊บเราก็ทำงานไปด้วยขับรถไปด้วยแต่ก็ไม่ได้ฟังจนจบแต่พอเข้าบ้านมาเราก็วางเฉยแล้วก็ไม่ได้ไปเราก็ไม่ได้ใส่ใจไปหาฮาร์ดไดรฟ์นั้นอีกเลยก็ช่างมัน ว่ามันจะหาเจอก็มันจะหาเจอเดี๋ยวก็หาเจอเองถ้าไม่หาเจอก็ไม่เป็นไรก็ทำขึ้นมาใหม่หรือไม่ก็พยายามที่จะดูอะไรถ้าเกิดว่าเราย้ายบ้านใหม่เสร็จแล้วเราหาตามแพ็คของต่างๆแล้วจะเจอก็เจอจะไม่เจอก็ช่างมัน มันก็ทำให้ระวังใจได้ไม่หงุดหงิดงุนง่านเหมือนเมื่อก่อนตอนที่เรายังไม่ได้ตั้งศีลและเรายังไม่ได้เป็นอภายามเรื่องทั้งสามเรื่องก็มีแค่นี้นะครับเจริญธรรมครับ
สาธุค่ะพี่เท่
ครับผม
ประเด็นแรกก่อน ถ้าต่อไปพี่เท่จะมาส่งการบ้านนี้พี่เท่ขอฉุกเฉินได้นะคะ ก็คือมันจะดึกเกินไปเนี่ย เราพี่น้องที่อยู่ในห้องก็ ก็จะอนุญาตให้เป็นพี่เท่ก่อนได้นะคะ เพราะเราก็ลืมประเด็นนี้เหมือนกัน
ก็เกรงใจครับ
ค่ะ
เกรงใจเพราะคนอื่นเขาก็รอมาก่อนแล้ว เพราะนั้นเราก็รอได้เพราะเราเข้ามาที่หลัง
ค่ะค่ะ
แล้วเราดูเวลาแล้วมันก็อยู่สมควรกับที่เราสามารถจะรอได้ครับครูนิดหน่อยก็ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ก็ก็เหมือนกับครูนิดหน่อยว่างั้นน่ะเพราะว่าจะ
ค่ะ
อ่าอะไรเขาเรียกว่าจะพิมพ์ข้อความไปให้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 ครูนิดหน่อยแล้วก็พิธีพิธีกรร่วมเนี่ยเขาได้เห็นว่าเออเราเราเราเข้ามาแล้วเราจะเนี่ยทำไปทำมาพอคิดแล้วเราก็ตัดใจให้คนอื่นก่อนดีกว่าแล้วเรารอได้ ครับผม
อ่าค่ะค่ะถ้าได้ก็โอเคแต่ว่าถ้าถ้ามันจะดึกเกินไปก็ประมาณให้พอเหมาะได้ค่ะก็คือแจ้งได้นะคะเพราะว่าพี่น้องที่อยู่เมืองไทยก็อยู่ทั้งวันอยู่แล้วอาจจะไม่ได้ลำบากมากเท่านะคะพี่น้องก็ยินดีเสียสละเหมือนกันนะคะพี่น้องในห้องท่านอื่นๆประเด็นแรกนะคะประเด็นประเด็น
ครับ
การบ้านสามข้อนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง ตอนนี้เรารู้สึกว่าเอ้เราไม่ได้มีความความอยากตรงนั้นแล้วนะดูเราจะทำใจได้เนี่ย ก็รอว่ามันจะมีเผลอมาไหมนะคะ เพราะว่าเราอาจจะยังตัดสินไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้น่ะ เราทำได้แล้ว เพราะว่าเราตั้งศีลแล้วเราก็เห็นแล้วเราก็ล้างได้ อ่า ถ้าเข้ามาทีเผลอก็คือมันต้องใช้เวลาใช่ไหมคะ ใช้เวลา
ใช่ครับใช่ครับ
ประเมินต่อไปค่ะ แต่ว่าอาเทก็มาแบบ ก็ทำได้ดีมากแล้วนะคะ ในส่วนของการที่ได้ตั้งศีลแล้วก็ได้พิจารณาแล้วก็เห็นตัวที่ว่าเออมันสลายไปได้ละ แต่ว่ามันจะมาทีเผลอหรือเปล่าเนี่ย เราดูต่อไปนะคะ ค่ะ กรณีที่สองเนี่ย กรณีที่สองเรื่องของกรณีกับเรื่องรถนะคะ การการวางใจกับการไม่ทำอะไร นี่มันต่างกันนะคะ อยู่ที่การประมาณของเราค่ะ แต่ว่าเราต้องวางใจได้นะ วางใจได้ว่ามันจะ มันจะ ได้ก็ได้หรือไม่ได้ก็ถ้ามันถ้ามันจะมีเหตุอุปสรรควิบากร้ายมามันมีเหตุปัจจัยที่มันไม่เอื้อที่จะทำให้มันสำเร็จได้เนี่ย เราก็ยินดียอมรับได้ แต่ว่าการจะลงมือทำเพื่อรักษาสิทธิ์ตรงนั้นน่ะพี่เท่ยังทำได้นะคะ แต่ใจเราต้องไม่ทุกข์ไง ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่การปฏิบัติน่ะ การปฏิบัติกับใจเราอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ เพราะว่าหมายถึงว่าการปฏิบัติเราก็ประมาณให้พอเหมาะนะคะ ถ้าเป็นสิทธิ์หรือว่าเป็นเรื่องที่เราถูกทำให้เดือดร้อน แล้วเราก็ควรจะได้รับการชดใช้อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นการทำให้ท่านไม่ต้องมาเป็นหนี้เราด้วย หมายถึงว่าคู่กรณีของเรานะคะ เราก็คือเราก็ประมาณการกระทำให้พอเหมาะนะคะ ฝากฝากพี่เทศตรงนี้ พี่เทศจะเรียกร้องสิทธิ์ของพี่เทศเต็มที่ก็ได้ แต่ว่าใจเราต้องไม่ทุกข์เกิดอะไรขึ้นใจเราต้องไม่ทุกข์เนี่ยค่ะ เป็นเป็นประเด็นสำคัญค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องที่เรื่องที่สามนะคะ เรื่องที่สามเรื่องวางใจวางใจมันก็อาจจะได้หรือไม่ได้ แต่พี่เทก็ทำสำเร็จแล้วตรงที่ไม่ได้กระวนกระวายต้องหาต้องหาแล้ว ถ้ามันเจอก็เจอไม่เจอก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะค่ะอนุโมทนากับพี่เทค่ะสาธุค่ะ
ก็คือเรื่องที่สองเนี่ยนะครูนิดหน่อยเรื่องที่สองเนี่ยนะฮะคือสิทธิของเรามีอยู่ก็ก็ก็รออยู่ที่ว่าเขาจะดำเนินการหรือไม่ เพราะว่าตอนนี้ที่ทำใจแล้วก็คือว่าเราติดต่อเขาไปหลายครั้งแล้วแล้วเราทวงสิทธิ์ของเราเราก็มาหลายครั้งแล้วแต่ปรากฏว่ามันทำให้เรา เราเราเรามานึกถึงเราว่า เอ๊ะเราก็ทวงเขาไปหลายครั้งแล้วเนี่ยถ้าเขาจะทำให้เราเนี่ยมันก็ทำตั้งนานแล้วแต่เขาไม่ทำแต่เราก็วางไปเลยว่าเขาจะทำให้เราก็ทำเขาไม่ทำให้ทำ ก็คือไอ้ตรงนี้เราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเพราะรถเราเนี่ยเราก็จัดดำเนินการซ่อมพอที่จะใช้การได้อยู่แล้วโดยที่ว่ารถคันนี้จริงอยู่มันก็มีอาจจะมีรอยบุบสลาย มีรอยอะไรแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะทำให้ รถคันนี้ไม่สามารถใช้การได้มันใช้การได้จริงแต่มันมันเสียความสวยงามไปเท่านั้นเองก็เอาช่างมันเถอะเราก็จะได้ มันจะได้เป็นแผลที่ให้สะกิดใจแล้วว่า เราระมัดระวังแล้วแต่ก็ยังมีคนอื่นไม่ระมัดระวังเท่าเรานะ จงต้องระวังให้ตระหนักมากขึ้นไปกว่านี้ในการที่
ก็ได้ค่ะแล้ว
จะใช้รถใช้อะไร
ค่ะแล้วแต่ถ้าพี่เท่เห็นว่าตรงนี้เป็นประโยชน์มากกว่าหรือเป็นประโยชน์มากกว่าก็ก็เลือกก็เลือกตามที่เราเห็นนะคะ ค่ะอนุโมทนาค่ะพี่เท่
การที่ระวังตรงนี้จะเป็นประโยชน์กับเรามากกว่าครับคุณนิดหน่อย
โอ้ค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะสาธุค่ะ
ครับผมสาธุขอบคุณครับ
ค่ะ